ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่เคารพ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ เผยวิธีสวดพระคาถาเงินล้าน ให้อานิสงส์มาก ได้ผลเร็ว ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นำมาเล่า นำมากล่าว เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้มนุษย์ตั้งอยู่ในความดี มีศีลธรรม วิธีสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผล คาถาเงินล้านนี้เป็นคาถาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้มาจากหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การสวดคาถาเงินล้าน ท่านให้ท่องคาถาทั้งหมดนี้เป็นบทเดียว ตั้งแต่สัมปะกินฉามิ ไปจนจบ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ ให้สวดวันละ9จบ ถ้าสวดก่อนนอน ให้สวดคาถานี้ หลังจากที่สวดมนต์ทั่วไปจบแล้ว โดยสวดทั้งหมด9จบ เสร็จแล้ว ขณะที่นอนให้ภาวนาคาถานี้ในใจไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหลับ ถ้าสวดตอนเช้า หลังตื่นนอน ให้อาบน้ำชำระร่างกาย ให้รู้สึกสดชื่น จากนั้นจึงสวดคาถานี้9จบ ตลอดทั้งวัน ถ้านึกได้เมื่อไหร่ ให้ภาวนาเมื่อนั้น ภาวนาบ่อยครั้งเท่าไหร่ ก็จะบังเกิดผลเร็วมากเท่านั้น อีกวิธีหนึ่งที่ท่านแนะนำและมีคนนำไปปฏิบัติแล้วได้ผลคือ สวด หรือภาวนาคาถาเงินล้านนี้ เช้า1ชั่วโมง เย็น1ชั่วโมง ขณะที่สวดหรือภาวนาให้เอาสติไปจับที่ลมหายใจเข้าออก อย่าให้ใจฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่น ถ้าทำได้อย่างนี้ต่อเนื่องกัน2เดือน ท่านว่าบังเกิดผลแน่นอน ข้อที่ควรระวังคือ อย่าทำด้วยความโลภ มุ่งอยากได้เงินเป็นที่ตั้ง จำไว้เสมอว่า ถ้าคิดทำดี หวังผล มักจะพลาดผล เพราะจิตไม่บริสุทธิ์ แต่ถ้าทำดีโดยไม่หวังผล ทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ สะอาด เมื่อถึงเวลา ผลนั้นจะตอบสนองเราเอง โดยไม่ต้องร้องขอ เปรียบเหมือนการปลูกกล้วย ปลูกมะม่วง มะนาว ครั้นยังไม่ถึงเวลาที่มันออกดอกออกผล ต่อให้เราใส่ปุ๋ย รดน้ำพรวนดินอย่างไร มันก็ยังไม่ออกผล แต่เมื่อคราวที่มันจะออกผล แม้เราไม่ใส่ปุ๋ย พรวนดิน มันก็ออกผล ให้เจ้าของได้ลิ้มรสอยู่ดี ฉันใดก็ฉันนั้น อย่างไรก็ตาม บทสวดคาถาเรียกเงิน คาถาเงินล้าน ก็เป็นเพียงเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้เรามีสติ ขณะที่เรากำลังเพ่งจิต ตอนที่สวดคาถาเรียกเงิน คาถาเงินล้าน หรือท่องคาถาอยู่ บทสวดพระคาถาเงินล้าน สวดอย่างไรให้อานิสงส์มาก และส่งผลรวดเร็ว วิธีการสวดมนต์พระคาถาเงินล้าน เริ่มต้นต้องสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า ขอขมากรรมพระรัตนตรัย โดยตั้งนะโมสามจบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. คำอาราธนาศีล Ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานว่า ต่อแต่นี้ไปจะขอรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ดังเดิม Iminā pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Iminā pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Iminā pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. แล้วกราบสามครั้ง อาราธนาศีลห้าเป็นประจำเช้าและก่อนนอนทุกวัน ชีวิตจะดีขึ้น คำขอขมาพระรัตนตรัย นะโมสามจบ Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante.
หากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยทางกายหรือวาจาก็ดี ด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และผู้ที่มีพระคุณทุกท่าน ได้โปรด อดโทษ ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่นิพพานด้วยเทอญ จากนั้นให้น้อมจิตระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ โดยมีสมเด็จองค์พระปฐมสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานสูงสุด พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยเจ้าเบื้องสูงทุกพระองค์ เนื่องมาตั้งแต่หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ บรมมหาจักรพรรดิทุกท่าน หลวงพ่อเงินไหลมาเทมาที่วัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านครูพึ่ง ครูแจง อาจารย์เนียน และทุกท่านที่นำพระคาถามาเผยแพร่ โดยมีหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค เป็นที่สุด ขอจงมาโปรดลูก แล้วใส่ชื่อตัวเองลงไป ด้วยเทอญ จับเงินทำบุญใส่บาตรทำทุกวัน แล้วสวดมนต์ดังนี้ สวดนะโมสามจบ แล้วตามด้วย อิทังทานัง ศีลวันตานัง นิยาเทมะ สุทินนัง วัตเมธานัง อาสวักขยาวหัง โหตุ นะโม อายุวันโน สุขัง พลัง ทุติยัมปิ อิทังนาทัง ศีลวันตานัง นิยาเทมะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะกยาวหัง โหตุ นะโม อายุวันโน สุขังพลัง ตติยัมปิ Idaṃ nāthaṃ sīlavantānaṃ niyyādema sudinnaṃ vata me dānaṃ. Āsavakkhayāvahaṃ hotu. Namo āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. คาถาเงินล้าน สวดเก้าจบ ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่า Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅ ฤๅ เมื่อสวดเสร็จแล้ว ถวายอุทิศบุญและแผ่เมตตา น้อมถวายกุศลแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ โดยมีสมเด็จองค์ปฐมสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานสูงสุด พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์เจ้า พระอริยเจ้าเบื้องสูง ผู้เป็นพระสุปฏิปันโนทั้งหลาย เนื่องมาแต่หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ พระบรมมหาจักรพรรดิทุกท่าน ขออุทิศบุญให้หลวงพ่อเงินไหลมาเทมา พระพุทธรูปปางอุ้มบาตรที่อยู่ที่วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี และขออุทิศบุญให้ท่านครูพึ่ง ครูแจง อาจารย์เนียน และทุกท่านที่นำพระคาถามาเผยแพร่ ขออุทิศบุญให้กับพรหมเทพเทวาที่รักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดท่าซุงทั้งหมด และที่ดูแลรักษาหลวงพ่อเงินไหลมาเทมา พรหมเทพเทวดาทั้ง 20 ชั้นพรหมโลก 6 ชั้นเทวโลก ขออุทิศบุญเพื่อโมทนาพระคุณความดีของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขออุทิศบุญให้เทวดารักษาตัวข้าพเจ้า เทวดารักษาประตูเงินประตูทองของข้าพเจ้า เทวดาที่ดูแลรักษาสมบัติจักรพรรดิทุกท่าน เทวดาที่ดูแลบ้านเรือนและร้านค้า สถานที่ทำงานของข้าพเจ้า ขออุทิศบุญให้ท่านพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่แผ่นดิน แผ่นน้ำ แผ่นฟ้า แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศก บูรพกษัตริย์ไทย แผ่นดิน แผ่นน้ำ แผ่นฟ้า จอมจักรพรรดิทุกท่าน อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าโรคเจ้าภัยของข้าพเจ้าทุกภพ ทุกภูมิ ทุกชาติ และขออุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าโรค เจ้าภัยที่กำลังตามติดมาอย่างเร่งด่วน มีเรื่องใดที่ต้องเร่งแก้ไขด่วน ให้กล่าวถึง หนึ่งเรื่อง แล้วขออุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเรื่องการงาน สัมมาอาชีพของข้าพเจ้า ลูกค้าประชาชนที่มาติดต่องานกับข้าพเจ้าทุกคน ขออุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเรื่องการเงิน ขออุทิศบุญให้กับทรัพย์ของแผ่นดิน ธนบัตรเงินตรา เหรียญสตางค์ทุกประเภท และทุกสกุลเงินตรา เมื่อสวดและถวายบุญแล้วให้กรวดน้ำ บทสวดมนต์กรวดน้ำ อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ขออานิสงส์จากผลบุญที่ได้กระทำไปนี้ จงมีแด่ผู้ที่เป็นปู่ย่าตายาย บิดามารดา สามีภรรยา บุตรธิดา ญาติสนิท มิตรสหาย ผู้มีบุญคุณ ครูบาอาจารย์ เจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าโรคเจ้าภัย ของข้าพเจ้า ทุกภพ ทุกชาติ ไม่ว่าทุกท่านจะอยู่ในภพใด ขอให้ได้รับกุศลโดยทั่วถึง อิมินา ปุญญกัมเมนะ นิพพานัง ปะระมังสุขัง อนาคเตกาเล ขอให้ข้าพเจ้าได้ถึงซึ่งพระนิพพานด้วยผลแห่งการกระทำอันเป็นบุญกุศลในอนาคตกาลเบื้องหน้านี้เทอญ เมื่อสวดพระคาถาเสร็จแล้ว ให้ตั้งจิตอธิษฐานกล่าวดังนี้ ขอบุญบารมีแห่งพระคาถาเงินล้าน หลวงพ่อเงินไหลมาเทมา หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ โปรดบันดลบันดาลให้ แล้วเราอธิษฐานตามที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้น และต้องเป็นเรื่องเดียว รับรองว่าจะได้รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยตนเองในเวลาไม่นานนัก การอธิษฐานพิเศษ เมื่อดวงตก ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ตั้งนะโมสามจบ ตั้งจิตให้นิ่งแล้วอธิษฐานดังนี้ ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล อายุ ปี ถ้าเปลี่ยนชื่อให้กล่าวชื่อเดิม ขออาราธนาบารมี พระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อีกทั้งเทวดาที่คุ้มครอง และท่านท้าวพญายมราช จงได้โปรด สงเคราะห์ ระงับกรรมที่เป็นอกุศล ที่มาตัดรอนชีวิต อายุ การเงิน การงาน ความสุขในครอบครัวไว้ก่อน เพื่อที่จะให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสสำเร็จประโยชน์ในทุกสิ่ง เพื่อที่จะได้บำเพ็ญบารมี ทานศีลภาวนา ในการอันสมควร และขอให้บริวาร อยู่ในปกครอง อุปสรรคในกิจการ จงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ทุกท่านโชคดี หากท่านตั้งใจปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่เกิน3 เดือน ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดี รุ่งเรือง เจริญ คิดสิ่งใดถูกต้อง ถูกทาง เงินไหลนอง ทองไหลมา ร่ำรวยทรัพย์ ร่ำรวยสุข แคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดี สิ่งไม่ชอบ พบแต่สิ่งดี สิ่งอันชอบ ประสบความสำเร็จ สมปรารถนา ทุกสิ่งทุกอัน เป็นบุญ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมเป็นทาง ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีค่ะ